สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าติ๋มนะคะ อยู่ที่บ้านสวนแม่แตงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ มีความสุขมากเลยค่ะ ดูสิคะป้าติ๋มอยู่กับต้นทองอุไร สีเหลืองบานสะพรั่งเลยนะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ค่ะ มาปลูกต้นทองอุไรกันเถอะค่ะ มีความสุขจริงๆนะคะ ต้นทองอุไรได้กินได้ด้วยนะคะเนี่ยมาชงเป็นน้ำชาอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆนะคะ ออกดอกทุกกิ่งเลยนะคะ ค่ะ สุขกันเธอเราเศร้าไปทำไมนะคะหา enjoy life นะคะ happy life กับป้าติ๋มนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย